ครับ สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับ มื้อนี้วิถีชีวิตพอเพียงกับพาพี่พาน้องเฮา มาท่งมาทามาไฮ่มานามาฮั้วมาสวนคือเก่าล่ะครับพี่น้อง ค่ำมาแลงมากะซอดฮอดฮั้วฮอดสวนคือเก่าล่ะครับ พาพี่พาน้องเฮามาชมบรรยากาศ เป็นบรรยากาศแบบบ้านๆ บรรยากาศของคนลูกทุ่งเนาะพี่น้องเนี่ย เวลาขณะนี้เกือบสิ 6 โมงแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าท้องฟ้าเฮาก็ยัง อีตะเว็นเฮาก็ยังบ่ทันได้ลงอยู่ ยังแดดจ้าอยู่นะครับ เกือบสิ 6 โมงแล้ว เอาบรรยากาศยามมื้อแลงมาให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งครับ อยู่ฮั้วอยู่สวนเฮานี่แหละครับ มื้อนี้เข้ามาจัดการปลวกตั๊วพี่น้อง เอาคิวทอกมาขีดปลวกเนาะ ก็เฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งแล้วล่ะครับ อยู่ในเฮือนน้อยเฮานี่แหละครับ ศาลาน้อยนี่ล่ะ โอ้ ปลวกแฮงครับพี่น้อง ศาลาน้อยนี่เฮ็ดด้วยไม้ฝาเฌอร่ากับปูนและเหล็กเป็น ถือว่า 90% 95% ก็ว่าได้ครับ แถบทั้งหลังเนี่ยเป็นไม้ฝาเฌอร่า เหล็ก แล้วก็ปูน แต่ว่าปลวกเขานี่ สุดยอดเลยครับพี่น้อง มีจุดหนึ่งครับ ปลวกขึ้นเนาะพี่น้องเนี่ย ก็เลยเอาคิวทอก คิวอาร์ตสนอกพี่น้อง ไปซื้ออาร์ตมาฉีด มันคือสิอยู่อยู่ดอก งวดที่แล้วก็มาขีดแล้วเทื่อหนึ่งครับ งวดนี้ก็เลยมาซ้ำอีก โอ้ นี่แหละครับปลวกเนาะ เขาหาอยู่หากิน บ่มีหม่องขึ้น เขาก็มาขึ้นบ้านจั่งซี้แหละครับ จัดการไปแล้วครับพี่น้อง เอาบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งครับ บรรยากาศอยู่ฮั้วอยู่สวนอยู่ศาลาน้อยนี่แหละ เพิ่งปัดเพิ่งกวาดไปแล้วครับพี่น้องเนี่ย โล่งครับ บ่มีหยังข้างในนี่ เพราะวิถีชีวิตพอเพียง บ่ได้ออกมาพักมาเซาอยู่นี่เนาะ เฮ็ดไว้ก็บ่มีผู้ใดมาอยู่ บ่มีโอกาสได้มาอยู่ครับ คนมันหน่อยเนาะพี่น้อง สองเฒ่าป้องแป้งป้องแป้งอยู่บ้าน ยากทั้งร้านค้านำ ที่ถิ่มร้านค้ามากก็เป็นห่วงอยู่ ก็เลยปล่อยหม่องนี้ไว้ ยามมีโอกาสพุ้นล่ะเนาะ จั่งสิออกมาพักมาเซา โอ้บรรยากาศข้างหน้าครับพี่น้อง เดี๋ยวไปก็จะเห็นแดดจ้าเลยล่ะครับ ที่พี่น้องเขาเห็นผมเอาอ้อมศาลาน้อยไว้เนี่ยบ่แม่นหยังเลยพี่น้องเนี่ยกันไก่ครับเป็นตะไคร่ เอากันไก่ไว้ครับย่านไก่เขาขึ้นมาทำความสกปรกเนาะ ก็มีแน่ที่เขาหลอดเขามากอะหน่อยลงแล้วล่ะครับ พอช่วงนี้ได้หยุดเหย้า 3-4 มื้อนี่ก็ออกมาทำความสะอาดแน่ออกมาอ้อม ให้มันเมืองเรียบร้อยขึ้นครับไก่เขาสิบ่ได้ขึ้นมาข้างบนทำความสกปรกได้ พาพี่พาน้องเข้ามาเมืองบรรยากาศ อยู่หัวอยู่สวนนี่แหละครับ อยู่เทิงศาลาน้อยเฮานี่แหละ ให้เมืองบรรยากาศรอบข้างครับ เมื่อกี้นี่เป็นด้านหน้าครับพี่น้องโอ้แหละครับ ประตูทางเข้า ย่างเข้ามาปุ๊บก็จะเห็นต้นมัลเบอรี่ ไม้ประดับอีหยังเนี่ยของแม่บ้านเพิ่นว่าครับเอามาปลูกไว้เนาะ โอ้มุมพุ่นครับพี่น้องก็จะเป็น ต้นตะไคร้โอ้งามคักนั่นก็ได้ครับ ถัดมาทั้งพี่แน่ก็จะเป็น ป่าบักนาวเนาะพี่น้องเนี่ย เป็นป่าบักนาว ที่วิถีชีวิตพอเพียงปลูกไว้อยู่หัวอยู่สวนนี่แหละครับเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเขาเมือง หลายรอบแล้วล่ะเพิ่งเอาอาหารให้ปลากับเอาอาหารให้ไก่ไปเรียบร้อยไก่เขาก็อิ่มแล้วเขาก็ ดูแล้วครับ เขาก็ไปหา หลบหาซ่อนอยู่แถวๆป่าบักนาวไปพุ่นแล้วครับ เพิ่งเอาอาหารให้เขาเนาะเรียบร้อยไปแล้วครับทั้งปลาทั้งไก่ เห็นบรรยากาศมัน ยามมื้อแลง ก็เลยเอามาฝากพี่ฝากน้องเขาครับทำความสะอาดไปก็ดีขึ้นนิดนึงครับพี่น้อง ศาลาน้อยมองจากเทิงศาลาน้อย บ้านสวนแบบพอเพียงเฮานี่แหละครับเฮ็ดไว้ทงไว้ทานี่แหละ โอ้เหลียวไปมองทางพุ่นก็จะเป็นป่ายางลงไปข้างล่างเนาะพี่น้อง ก็เอาไม้ประดู่เอาไม้ แดงไปปลูกเสริมอยู่แล้วครับ ต้นใดใหญ่เฮาก็ใส่ประโยชน์เนาะ อันนี้ก็บักโจนนี่ครับ ไก่ที่เลี้ยงไว้ก็กำลังกินอาหารให้อาหารเขาแล้วล่ะครับพี่น้อง พุ่นทัดลงไปทางพุ่นจังหน่อยครับก็จะเป็นสระน้ำ เลยสระน้ำไปพุ่นก็จะเป็น ป่าบักนาวอีกป่าหนึ่งแล้วก็เป็นป่ากล้วยนะครับปลูกไว้แต่อยู่ถ้ากินเท่าไหร่ครับพี่น้อง เห็นบรรยากาศมันงามๆก็เลยเอามาฝากพี่ฝากน้องเขาครับ ฝากช่องวิถีชีวิตพอเพียงฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนำนะครับพี่น้อง ที่บ่ได้พลาดคลิปที่อัพให้พี่ให้น้องเขาในเมืองครับ ขอบคุณพี่น้องเขาครับสวัสดีครับ